เดี๋ยวจะสอนวิเชียรแบบ เป็นคลาสตัวต่อตัวเลยไงเออ
จะทำอะไรนะ
จะสอนแบบในห้องส่วนตัวแล้วก็เปิดลงห้องเลยเปิดห้องสอนวิเชียร
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวกูขออนุญาตกินมื้อ หรูอย่างเกี๊ยวซ่าหน้าปากซอยกินละห้าบาทก่อนนะเป็นไงมื้อกูหรูไหมระดับโอมากาเสะอะชิ้นละตั้งห้าบาท
โอมา โอมากาเสะวะ
เฮ้ยพวกมึงอะมากันยังอะมึงบูลลี่กูเหรอ
แป๊บนึงยังไม่เกิด
และไอเทียนมึงอยู่ไหนเนี่ยฮะ
<laughs>
กูกำลังสร้างคนแค้อยู่
วิเชียรเคยจับตัวอะไรได้บ้างอะ
จับโอ่งอะ
ใจเย็นใจเย็น
มึงกูไม่ได้ฆ่ามึง
เกิดแล้ว
มึงโดนไดโนเสาร์กัด
กูเกิดแล้วคันมือ
ไอ้เชีย
ติดเท่าไหร่อะ
ต้องนั่งรอเจ็ดนาทีเนี่ย
อันนี้คือเทียนเหรอ
เอ้ยมึงรีบตายเหรองั้นก็รอต่อไป เออ เมื่อกี้มึงโดนไดโนเสาร์กินไอเทียน ไม่เกี่ยว
โดนตัวอะไรกิน โดนตัวอะไรกินเนี่ย ไปชาปนกิจศพ
<laughs> กูเกลียดจังวะ
<laughs> ดูท่าดิ มีปิรันย่ามาแถวเนี้ยยังไงกูก็ขอเนื้อหน่อยเลย
เนี่ยไอ
มานี่มันแย่จริง
เพื่อการอยู่รอดเลยเทียน ไม่แน่ กระโดดต่อย ไม่แน่เกมนี้มีเนื้อหาที่รุนแรง
ไอเทียน
อะไร
วิเชียรมันทำเหมือนมึงเลยว่ะความฝันเดียวกับมึงเลยอ่ะไอเทียนความฝันเดียวกับมึงเลยอ่ะ
ไม่เกี่ยววิเชียน
ไอเทียน เออ
อะไร
กองทัพโดโด้อ่ะ
ความฝันเลยวะ
จะมีจริงแล้วเว้ย
วิเชียนกูจะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะมันจะอยู่ได้อีกเพียงแค่วันหนึ่งเลย
ขนาดนั้นเลย
เออมันเลวร้ายมากๆเลยใช่ไหม
มึงต้องเลี้ยงดีๆเข้าใจปะ
ไอเทียนมันเลวร้ายสุดๆเลยใช่ไหม
ตีมัน ตีมัน
วิเชียนรู้แล้วว่ากูสามารถพาไอ้สองตัวนี้เป็นอาหารมื้อค่ำเราได้
ไอเทียน
ไอ้เหี้ยนี่
เออเข้ามาได้แล้วเหรอวิเชียร
เหี้ยนี่มึงโดนยาสลบลูกดอกยาสลบกูเหมือนกัน <laughs>
อ้าว กูก็อยู่นี่ตั้งนานแล้วเนี่ยหรือกูตายไปแล้วหรือกูไม่
เป็นไงเป็นไง
อ๋อดีเหรอ
กูไม่ใช่คน
กูแก้ได้แล้ววิเชียรเป็นไงดีใจไหมกูอุตส่าห์หาวิธีแก้
เออกูออกแล้ว
อ้าว
เอาวิเชียนเดี๋ยวพึ่ง
กูออกแล้วเหี้ยไม่เล่นแล้วงอน
เดี๋ยวปลุกให้เดี๋ยวปลุก
มึงบูลลี่
งอน
ให้
ออกแล้วงอน
ไอ้เคสเห็นไหมบอกว่าอย่าอย่าไปบูลลี่วิเชียน
มึงกับตัวดีเลยสัตว์ไม่
มึงอะตัวดี
วิเชียรวิเชียรมึงคิดยังไงกับเราสองคนแบบไปสร้างไปไปไปอยู่ในนี่วะไปอยู่ไปอยู่ในอีกดินแดนอะไปแบบไปเกิดเราเราฆ่าตัวตายไปอยู่ดินแดนใหม่แล้วก็มากระทืบสองคนเนี้ย
อืม กูกะจะทำอยู่
เหลืออีกสองนัด
นี่กูเข้ามายังไม่ตื่นอีกเลย
อ้าว
เนี่ย
อ้าวก็นึกว่าวิเชียรออกไปแล้วกูเลยหยุดปรุงยาก่อน
วิเชียนทำใจนะเว้ยอยู่กับพวกเนี้ย
มึงยิงกูกูพังบ้านให้หมด ดิมอลิส
วิเชียรเดี๋ยวกูปลุกให้
ฆ่าไดโนเสาร์ปล่อยทิ้งให้หมด ตายตาย
เอ้ยอันนี้ไอ้หมาข้างแล้วเว้ยฆ่าไดโนเสาร์อ่ะ
ออกเซิร์ฟปิดลบเพื่อน
เนี่ย
ขโมยเงินด้วยกระนี้ผมอยู่ในป่าอะไรวะเนี่ย
มันไม่เท่าเทียม
เฮียมึงจับกันเร็วจังวะโหกูไม่ได้เล่นกับพวกมึงเลยแย่ว่ะ เสียใจ
ไม่ก็เราแก้แล้วไงวิเชียนได้เล่นแล้ว
เทียนเรามามือเปล่ากันดีกว่าเทียนเชื่อกูว่า
กูเพิ่งมาเล่นทีหลังแล้วไอ้พวกเฮียนี่ก็ตีกันอีกแล้วไอ้เฮียเอ้ยมึงย้ายแพลตฟอร์มแล้วมึงยังไม่เลิกตีกันอีก
อ๋อถอด
อะ มึงจะตีกันทุกเกมเลยใช่ไหมไปไปตีกันใน Among Us
ถอยก็ได้ทะเลอ่ะ
น่าสนนะ
เอ้ยมึงระวัง วิเชียนมึงระวังวิเชียนมึงระวัง
เอ้ย
แล้วมาตีอะไรกับกูเนี่ย
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยเรา เอ้ย
กูช่วยเองไม่แน่
วิเชียรทำไมไม่ใช้ยาสลบ่
ไม่แน กูไม่ใช้มันเปลืองแค้นมานานแล้ว ตายตาย
ไอ้ที่นี่ข้ามเลือกหน้าเนี่ยวะ
ตาย ไม่แน่ขุดแม่งเลยดีกว่า
กูสัมผัสกูสัมผัสได้เลยว่าตอนนี้วิเชียนกำลังโกรธสุดๆเลยเว้ย
วิเชียรเก็บกูสดเออไม่ได้เล่นไงไม่ได้เล่นมานาน
เฮ้ยกูเอาเนื้อพวกกูไปกินนี่กูจะแย่เป็นแบบมีเดียมแร
วิเชียรกินกินขี้ พาราซอดิเวลอัพเลยนะ
กูกูเคยเล่นมาก่อนเทียนไม่ต้องมาหลอกกู โอ้ จะตายแล้วของก็เต็มตัวกูแล้วเนี่ยเก็บของมาย่างเนื้อให้พวกมึงเนี่ย ชิบหาย เออกูตาย
เอลิเมนทารี่
ใส่แล้วใส่รับไปแล้ว มันถือเป็นการแก้แค้นเพื่อน เราทำไปเพราะสัญชาตญาณ
ได้นะ
เหมือนเฮีย
ได้ ได้ ตายมึงตายมึงต้องจ่ายคืน
ไอ้เหี้ยกูว่านะไอ้เราเลิกตีกันเองนะไอ้เหี้ยมึงเห็นบ้านป่ะวันนี้มันเป็นป้อมปราการไปนานอะไรไอ้เหี้ย
มึงเพิ่งรู้เหรอ
แต่มันหยุดไม่ได้มันหนุกเว้ยสัตว์
เออ
มึงไป
มึงเพิ่งรู้เหรอ
คืออาร์ค
แล้วมึงเพิ่งรู้เหรอ
มันก็มีแบบโหมดตีกันนะของ ARK มึงไปโหลดมาเล่นไปเล่นฟรีด้วยอืมไปไปไปเล่นไป
ใช่
Battle Royale ARK อะ
ว่าเราได้แยกชนเผ่ากันเนาะ
เออกูหนีเลยกูไม่อยู่พวกมึงเลยชิบหาย
แยกเป็นเผ่าไอเทียนกับเผ่าไอเคสไง
เออเอาเลยกูว่าไม่ใช่เผ่าแล้วกูว่าสนามรบไปเยอะ
Battleground ไงรู้จักว่าไปไหนกันหมดวะ แล้วแค่รองเท้ากูไปวะ
หนีเรา ใครจะไปอยู่ ที่
ใครเอารองเท้ากูไปอ่ะ
ไม่รู้ไม่สนขโมยหมดแล้ว
เนี่ยคนเรารองเท้าคนอื่นไป
มึงเอาชีวิตกูไปเลยนะเว้ย
มึงเอาชีวิตกูก่อนนะวิเชียร
มึงมึงตีกูก่อน กูหาเหตุผลได้หมด
ไม่กูตอนไหนกูต่อย
ไม่ต้องไม่ต้อง
นี่นี่ กูช่วยกูช่วยเทียนตอนไหนเอ้ยกูกูช่วยมึงนะเว้ย
กูกูกูยิงช่วยมึงเลยนะเว้ย
ไอเทียน
นะ
เราส่งหาทรัพยากรอ่ะใช่ไหมแล้วพวกนั้นนะ
ช่วยกูยังไงวะ
ช่วยให้มึงไปสบาย
ระวังนะถ้าจะไม่ผิดแถวนี้มันมีอัลฟาคาโนใช่ไหม
เหรอ
ใช่ เมื่อสมัยชาติที่แล้วอะ ไอ้เคสกูต้องการหินเยอะๆเลยอะ
เห็นใช่ไหมเดี๋ยวพูดให้
น้ำตาจะไหลที่สุดท้ายมันร่วมมือกันสักที แม่ง
เราต้องร่วมมือกันด้วยไม่งั้นอาณาจักรเราไม่เจริญหรอกเว้ย
แต่กูไม่ร่วมมือกับพวกมึงไง
ใช่ การการ battle เมื่อกี้อะมันเป็นเพียงแค่การกระชับมิตรเว้ย
เป็นการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะไงเทียนมันเป็นแค่การแสดง
มึงกระชับมิตรที่ไหนก็ได้แต่มึงไม่ต้องมากระชับรวมมิตรกับกู
เออวิเชียนมึงเคยดูไอ้นี่เปล่าหนังจีนอ่ะ
หนัง
พวกกู
เออ
จีน
สองคนจะ
มึงไม่เคยดูเหรอ
พวกกูจะสองคนจะเดินเข้าไปหา
มึงมึงรู้ว่าเวจิต้า
เออกูรู้กูรู้มึงจะกระชับมิตรอ่ะมึงไม่ต้องมาเอากูมาเกี่ยวไป
เวจิต้ากับโกคูเนี่ยคนเราจะเป็นเพื่อนกันได้
นึกสภาพแบบคนสองคนอ่ะใส่ชุดจีนเดินมาเจอหน้ากันแล้วบอกว่าโปรดชี้แนะด้วย
เชื่อดิเดี๋ยวแม่งก็ตีกันอีก
กูก็เลยชี้แนะให้เว้ย
<laughs> ที่แนบห้องอ่ะไปทำงานไป ไม่สนแล้วหนี
ชิงเจียงคานชี่ด้วยอย่างเงี้ย
ระวังแบบไดโนเสาร์ตัวเบิ่มเบิ่มมาลากลงน้ำไปกิน
บุบบุบคือ
ไดโนเสาร์หรือตัวเหี้ยนี่
เออ
กูหาได้สแต็กหนึ่งอะร้อยหนึ่งอะ
กูควรทำยังไง
สแตทอะไรวะ
หินที่มึงบอกอยากได้อะ
มันมันหาหินให้มึงได้ตั้งร้อยหนึ่งนะให้เทียนชมหน่อย
อ๋อเอ้ยไอเคสเก่งจังเลยเมื่อกี้กูไปหาหินมาได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกกูหามาตั้งสิบหกนะเฮด
ไม่ต้องนับก็ได้กันนะ
เออ
ยังต้องนับอีกเหรอวะ
เรื่องแค่นี้ยังต้องขิงเอาคิดดูดิ
เออเหี้ยนี่มันสมควรว่ะมันต้องโดนสักทีเนี่ยเอาจริงๆไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยมึงเนี่ย
วิเชียนอยู่ไหนวะ
ไม่ต้องยุ่งกับกูไป
เจ๊อยู่นี่อ่ะ อ้าวอยู่ไหนอยู่นี่
วิเชียนมาหากูหน่อย
ไม่เอาไม่อยู่ไปชิว
กูจะสืบทอดอารยธรรมให้มึง
งอน มึงจะสืบทอดกับกูเลยเหรอเชี่ยเอ้ย น่ากลัวใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่จะสืบทอดไม่ใช่สืบพันธุ์ อยู่ไหนวะ
เห็น airdrop สีฟ้าป่ะกูอยู่ตรงนั้นแหละ เจอกันที่ airdrop สีฟ้าไอ้น้อง
วิเชียน
เกมนี้มันเกมสร้างบ้านพวกมึงไม่รู้หรอก
ไหน
นี่ airdrop สีฟ้าเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
รู้ว่าแอดดอกสีฟ้าแต่กูไม่เห็นตัวมึง
ก็ตัวกูอยู่นี่ อยู่ตรง airdrop เลยเนี่ย
ไหนวะ งั้นจะเอาขวานเหล็กให้เนี่ย
ไม่เอาออกไปเลยมีขวานหินอยู่
แล้วขวานเหล็กให้ไม่เอาเหรอ
รับ ไม่เอาเกรงใจอะไปเลย โอ้โห
หรือว่าต้องยิงให้สลบแล้วก็ยัดเข้าตัว
มึงก็พูดว่ากูสาพยายามคราฟให้
เหี้ย เออ
เออพยายามค้าให้อ่ะ
เออเอามาเอามา
วิเชียนจะเอาไหม
เนี่ยอยู่ตรง airdrop เนี่ย
ไอ้ออยนี่มึงเก็บไว้ไหนวะน้ำมันอะ
เออ นึกว่าต้องบังคับให้ซะแล้ว
น้ำมันเหรอ น้ำมันน้ำมันเก็บไว้เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยดิไอ้เหี้ยนี่แม่ง
เดี๋ยวเอาไปเผากับหนัง
อยู่ข้างหลังนะวิเชียน
เชี่ยแล้ว ตกใจหมด ขอบคุณครับ
ไอ้นกเชียนนี่มันเป็นเฮียอะไรเป็นเออเหรอ
มันเป็นนกมันไม่ใช่เหี้ย
ไม่ด่านกเหรอ
มึงเป็นเออเหรอ
เอาไปด่ามันทำไมอะมันอย่าบูลลี่มันดิ
อ๋อไอเชียนี่เล่นลิ้น
อ้าวทำไมกูเปิดกล่องไม่ได้อะ
หลบ
กูไม่แคร์คำคนกูไม่สนคำด่า
กูว่ากูหลุดแน่เลย เรียบร้อย
You and my friends would hang out on the weekend.